Detail ตรงด้านหน้าของตัว rack ครับ ก็ทำเฉียงเป็นทรง aerodynamic นะครับ แล้วก็ตรงขอบรั้วด้านข้างนะฮะแล้วก็พื้นที่เป็นอลูมิเนียมกล่องลายไม้ครับ ตัวนี้จะเหมือนกับไม้เลยครับแต่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ข้อดีคือน้ำหนักเบาครับแล้วก็แข็งแรง แต่ราคาก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ Tony Spark ครับ กลับมาพบกันแล้วครับ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแต่ว่ามีเวลาก็เลยมารีวิวให้ดูครับ เป็นแหลกหลังคาครับกับบันไดข้างแต่ว่าไม่ใช่รถตู้คันใหญ่ทั่วไปแบบที่เคยทำนะครับเป็นตู้เล็กครับไดฮัตสุครับคันข้างหลังผมเนี่ยครับ ตัวแหลกจะเป็นพื้นอลูมิเนียมกล่องลายไม้นะครับแล้วก็มีบันไดข้าง เดี๋ยวไปดูที่รายละเอียดกันเลยครับ นี่ครับไดฮัตสุ รถตู้เล็กนะครับ พอดีน้องแถวบ้านครับเพิ่งได้มา ก็เลยมาให้จัดทรงนะครับใส่แหลกหลังคากับบันไดข้างให้นะครับ อันนี้ตัวแหลกจะเป็นพื้นอลูมิเนียมกล่องลายไม้นะครับน้ำหนักเบาแล้วก็สวยงามครับเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายด้านบนให้ก็จะเห็นชัดนะครับ เดี๋ยวไปดู มุมมองจากด้านล่างก่อนครับอันนี้จากหน้ารถนะครับ อันนี้ด้านหน้าแหลกนะฮะ ก็จะมีตัวแหลกนะครับแล้วก็บันไดข้างนะครับ อันนี้เป็นมุมมองด้านหลังครับจะเห็นตัวแหลกกับบันไดข้างได้ชัดเจนนะครับบันไดข้างก็จะมาเกาะไว้ตรงด้านท้ายนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับประตูเปิดได้2ทางนะครับเกาะตรงกลางรถไม่ได้ครับ ถ้าเกาะตรงกลางรถจะเปิดประตูไม่ได้นะฮะ เลยเอามาเกาะไว้ตรงด้านข้างนะครับ แต่ว่าก็จะทำให้เอียงเข้ารูปไปกับตัวรถครับเพื่อความสวยงามนะครับ นี่ฮะ ส่วนตรงด้านบนบันไดนะครับ วิธียึดก็เกาะกับรางน้ำนะครับเหมือนขาแหลกนะครับ ด้านบนยึดกับรางน้ำนะครับแล้วก็ด้านล่างก็ยึดกับชายน้ำด้านล่างนะครับ ที่อยู่ตรงใต้ท้องรถนะครับ ตัวขาแหลกก็จะทำให้เอียงเข้าทรงไปกับหลังคารถนะครับเดี๋ยวไปดูจากตรงด้านท้ายจะเห็นได้ชัดนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะเห็นว่าขาแหลกนะครับเอียงไปตามรูป ของตัวรถนะครับ แล้วก็ความกว้างของแหลกนะครับ จะกว้างพอดีกับส่วนที่แคบที่สุดบนหลังคารถนะครับก็อยู่ที่ประมาณ1 เมตรนะฮะ เพราะถ้ากว้างกว่านี้มันก็จะเลยตัวรถออกมามันจะดูเทอะทะครับ ดูไม่เพียว ไม่สวยงามนะครับ ตัวขาแหลกนะครับก็วางไว้บนรางน้ำครับแล้วก็มีตัวประกบครับ ไม่ต้องเจาะรถนะครับ ทั้งตัวแหลกแล้วก็ตัวบันไดนะครับ สามารถวางบนรางน้ำได้เลยครับแล้วก็ใส่ขาประกบเอาโดยที่ไม่ต้องเจาะรถครับ อันนี้เป็นมุมมองด้านบนจากด้านหน้านะครับ ก็จะเห็นพื้นที่เป็นอลูมิเนียมกล่องลายไม้นะครับ พื้นตัวนี้น้ำหนักเบาครับ แล้วก็แข็งแรงครับ ขึ้นไป นั่งเล่นนอนเล่นได้ครับ บรรทุกของได้ครับ รับน้ำหนักได้พอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลลายไม้นะครับ อันนี้มุมมองด้านบนจากด้านหลังนะครับ ก็เห็นตัวแหลกนะครับ อันนี้เป็นมุมมองด้านบนนะครับ ด้านข้าง ก็จะเห็นความยาวของตัวแหลกได้ชัดเจนนะครับ ตัวแหลกเนี่ยจะยาวอยู่แค่1.60 เมตรแต่ว่าความยาวของรถเนี่ยอยู่ประมาณ 2 เมตรครับ แต่ถ้าเราทำแหลกยาวกว่านี้นะครับ เลยตรงเสาประตูไปเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่รถเนี่ยหลังคาเริ่ม slope ลงนะครับ ถ้าตัวแหลกยาวไปมันจะเกิดช่องว่างใต้ท้องแหลกกับหลังคารถเยอะนะฮะ ถ้าปกติเราก็จะทำเป็นช่องสำหรับใส่ไฟสปอตไลท์นะครับ โค้งไปตามหัวเก๋งนะครับ เพื่อปิดช่องว่าง แต่พอดีน้องเขาไม่อยากได้ไฟสปอตไลท์ครับ อยากได้ตัวแหลกแค่เล็กๆ น่ารักให้เข้ากับรถนะครับ ก็เลยทำยาวอยู่แค่1.60 เมตรครับ อันนี้ให้ดูใกล้ๆชัดๆนะครับ detail ตรงด้านหน้าของตัวแหลกครับ ก็ทำเฉียงเป็นทรง aerodynamic นะครับ แล้วก็ตรงขอบรั้วด้านข้างนะฮะ แล้วก็พื้นที่เป็นอลูมิเนียมกล่องลายไม้ครับ ตัวนี้จะเหมือนกับไม้เลยครับ แต่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ข้อดีคือน้ำหนักเบาครับ แล้วก็แข็งแรง แต่ราคาก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีรูปสวยๆให้ชมกันท้ายคลิปเหมือนเดิมครับ ใครสนใจงานนะครับ มีเบอร์โทรอยู่ด้านท้ายคลิปนะครับ ใครชื่นชอบช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในคันต่อๆไปในคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ